พี่ครับแล้วนี่เขาปิดไว้ทำไมอะประตูกลาง
อ๋ออันนี้
มันเป็นความเชื่อของคณะเราลูกถ้าใครเข้าประตูกลางอ่ะจะเรียนไม่จบก็เลยไม่มีใครเข้าเพราะเขากลัวเรียนไม่จบกัน
มาอาจารย์ขอเป็นความเชื่อคณะรัฐศาสตร์ จะเรียนไม่จบเป็นความเชื่อแบบ มันซีเรียสมากเลยนะหยุดอย่าเข้าอย่าเข้าประตูกลางตามมานี่มาดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่สองเท้า มาค่ะตาเข้าไปดูกันอาจารย์ขออนุญาตนะคะ
เราปรบมือต้อนรับน้องหน่อยได้ไหมคะโอเค น้องมาจากไหนอะไรยังไงแนะนำตัวยืนหน่อยได้ไหมคะ
แนะนำตัวเลยแนะนำตัวเลยอาจารย์ใจดี
ครับผม ชื่อเจมส์ครับผมมาจากเทพศิรินทร์ครับอยู่
ชื่อเจมส์
เจมส์ครับอยู่ม.6 ครับ
อยู่ม.6 ค่ะแล้วเอาน้องมาทำไมคะเนี่ย
น้องอยากเข้า IR ค่ะเลยให้มาดูมาเรียนวิชาแบบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อ๋อน้องจะเปลี่ยนใจแน่ๆเลย